สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรามาอยู่กันที่ข้อที่ 9 แล้วนะครับ ก็ เห็นโจทย์เนี้ยยาวๆเนี่ย โจทย์ปัญหาแน่นอนถูกไหมอ่ะแต่ปัญหาอะไรลองค่อยๆมาดูกันนะครับ จริงๆเห็นสมการเนี่ยเห็นแบบเลขยกกำลังอะไรแบบเนี้ยนะครับ น่าจะเป็นโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับ exponential นะครับ แต่ยังไม่ไปกลัวมันนะครับ โจทย์พวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีความแบบโจทย์ให้ได้มาก็ทำไปตามนั้นแหละ เดี๋ยวก็ทำออกนะครับ คือเด็กส่วนใหญ่ชอบกลัวโจทย์ปัญหาเนาะ ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัวนะครับ ลองอ่านโจทย์ค่อยๆอ่าน แล้วก็ ลองค่อยๆทำตามนะ เดี๋ยวส่วนใหญ่มันจะทำออกเองนะครับอ่านโจทย์กัน กำหนดให้ PT แทนปริมาณประจุไฟฟ้าที่เก็บในตัวเก็บประจุ1นะครับ ที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์เทียบกับปริมาณประจุไฟฟ้าที่เก็บได้ สูงสุดที่เก็บได้อ่ะโอเค ก็คือไอ้ฟังก์ชัน PT เนี่ย PT นะครับเขาบอกว่า PT มันมีความหมายก็คือเป็น ปริมาณประจุไฟฟ้า ปริมาณประจุไฟฟ้านะลูก หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อชาร์จตัวเก็บประจุที่มีปริมาณประจุไฟฟ้าเริ่มต้น 0% นะครับ เป็นระยะเวลา t นาที โดยที่ แล้วเขาก็ให้สมการนี้มานะครับ ก็คือไอ้ตัว t เนี้ยไอ้ตัวนี้ t นี้คืออะไรลูกเวลาชาร์จถูกไหมถ้าอ่านตามโจทย์ค่อยๆแกะไปนะครับ เวลาชาร์จนะครับ หน่วยเป็นอะไรลูกหน่วยเป็นนาทีนะครับ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกมาหมดเลยนะครับว่า PT เป็นปริมาณประจุนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ T เป็นระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยเป็นหน่วยเป็นนาทีนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าให้สมการนี้มา มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่า ถ้าสมมติเราชาร์จแบบ 10 นาที เราก็แค่แทน 10 ลงไป มันก็จะได้ว่าเดี๋ยวปริมาณประจุก็เป็นเท่าไหร่ก็คิดเลขออกมาได้ถูกไหมก็ดูน่าจะแค่ใช้สมการแทนไปแทนมานั่นแหละเนาะอ่ะเรามาโจทย์กันนะครับ ถ้าครั้งที่ 1ที่ได้ชาร์จตัวเก็บประจุนี้ที่ปริมาณประจุไฟฟ้าเริ่มต้น 0% อ่ะก็คือ เขาเรียกว่าอะไรสถานการณ์เดียวกันกับโจทย์แล้วกัน ก็คือโจทย์เขาบอกว่าเมื่อชาร์จตัวเก็บประจุ ที่มีปริมาณประจุไฟฟ้าเริ่มต้น 0% ระยะเวลา t จะได้สมการนี้ถูกไหมครับนั่นแปลว่าสมการนี้ใช้ได้ก็ต่อเมื่อเริ่มต้น 0% นะครับสมการนี้ใช้ได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นการชาร์จแบบเริ่มต้น 0% ซึ่งอันเนี้ยครั้งที่1ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ชาร์จเริ่มต้น 0% นะแปลว่าอะไร แปลว่าเขากำลังจะสื่อเราอ้อมๆว่าโอเคมันใช้สมการเดียวกันได้นะครับแต่จริงๆใครที่แบบไม่ได้มาเก็บรายละเอียดตรงนี้ก็อาจจะทำมั่วๆก็อาจจะทำได้แหละนะครับแต่ในพี่จะแปลให้ฟังว่าประโยคนี้มันแปลว่าใช้สมการด้านบนได้นะครับ เพราะมันเป็นสถานการณ์เดียวกันนะใช้สมการด้านบนได้ ทีนี้จนได้ปริมาณประจุไฟฟ้าเป็น 50% อ่ะนี่คือครั้งที่1นะครับสแลชไปเลย ครั้งที่2นะครับอันนี้ครั้งที่2เขาบอกว่าเขาก็ ชาร์จเริ่มต้นจาก0เหมือนกันก็เป็นไงก็แปลว่าใช้สมการข้างบนได้เนาะจนได้ปริมาณประจุเป็น 87.5% นะครับก็จบครั้งที่2แล้วเขาถามว่าแล้วระยะเวลาในการชาร์จครั้งที่2เนี่ยมันมากกว่าครั้งที่1กี่นาที ข้อนี้เป็น2สถานการณ์นะครับมาลองแกะทีละสถานการณ์กันอ่ะเริ่มที่ครั้งที่1ก่อน ครั้งที่1สถานการณ์เขาคือเขาบอกว่าอะไรลูกเริ่มต้น0จนมีเป็น 50% นะครับ เพราะฉะนั้นคือเรารู้ว่ามันจะชาร์จประจุเนี่ยได้ 50% ถูกไหม ซึ่งเอาจริงๆเห็นสมการก็รู้แล้วถ้าเรารู้ว่าฝั่งซ้ายเป็น 50% เราจะรู้ไหมว่า t เป็นเท่าไหร่ก็แก้สมการได้ถูกปะโจทย์ข้อนี้มันก็แปลว่ามันคือโจทย์แก้สมการธรรมดาเลยนี่หว่าถูกไหมเพราะฉะนั้น ครั้งแรกเขาบอกว่าอะไรนะลูกเขา ชาร์จได้ 50% นะครับเพราะฉะนั้นจากสมการ PT เท่ากับ100 1ลบ2กำลังลบ t ส่วน20เขาบอกว่าเขาชาร์จได้เนี่ยก็คือปริมาณประจุที่ชาร์จได้เป็น50ถูกไหมครับเพราะงั้นก็แทนค่าลงไปเป็น50เท่ากับ100นะครับแล้วก็1ลบ2กำลังลบ t ส่วน20นะลูก แก้สมการหา t เป็นไหมก็ดูเหมือนจะลองย้ายๆข้างดูน่าจะได้เนาะนะครับ50กับ100ตัดกันนะครับได้2ย้าย2ไปหารเลยนะครับได้เป็น1ส่วน2เท่ากับ1ลบ2กำลังลบ t ส่วน20นะครับย้ายข้างปุ๊บได้เป็น2กำลังลบ t ส่วน20เท่ากับ ย้ายนี้ไปฝั่งขวาเนาะแล้วก็1ส่วน2มาย้ายอันนี้ไปฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็1ส่วน2ไปฝั่งขวานะครับ1ลบ1ส่วน2ก็เป็น1ส่วน2นะครับเพราะฉะนั้น2กำลังอะไรได้1ส่วน2ก็คือกำลังลบ1ใช่ไหมครับลูกก็เลยได้เป็นลบ t ส่วน20เท่ากับลบ1นะครับ t ก็เลยเป็น20นะครับหน่วยเป็นอะไรลูกหน่วยเป็น นาทีถูกไหมเพราะว่าโจทย์มันพูดถึงสมการนี้เป็นหน่วยนาทีนะครับ เนี่ยได้แหละครั้งที่1เพราะฉะนั้นพอเราเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยง่ายไหมง่ายแล้วนะเพราะอะไรพอครั้งที่2เขาก็ให้ข้อมูลมาเหมือนกันนะครับแล้วเขาก็ถามว่าครั้งที่2ใช้มากกว่าครั้งที่1กี่นาทีก็คือก็หาเหมือนกันกับครั้งที่2แล้วก็แค่เอาเวลามาทำไมลูกลบกันถูกไหมเพราะฉะนั้นมาทำครั้งที่2กันนะครั้งที่2 PT เท่ากับ100 1ลบ2กำลังลบ t ส่วน20ครั้งที่2เขาบอกว่าชาร์จได้ 87.5% นะครับ 87.5% แล้วก็เท่ากับ100 1ลบ2กำลังลบ t ส่วน20แก้สมการหา t นะครับก็คิดเลขเอาเนาะ ใช้อะไรตัดได้เนี่ย ค่อยๆย้ายไปหาแล้วกันอ่ะเป็น 87.5 ส่วน 100 เท่ากับ1ลบ2กำลังลบ t ส่วน 20 นะครับ เอาไม่ 5 ตัดก่อนเป็น 20 ตัวนี้ก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย16 17 นะครับ5 1 5 3 7อ่ะ 17.5 ตัดได้อีกถูกไหมอ่ะก็เป็น 4 เป็น 5 3 15 3.5 3.5 ส่วน 4 นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นย้ายข้างได้เป็นอะไรลูก2กำลังลบ t ส่วน 20 เท่ากับ1ลบ 3.5 ส่วน 4ก็คือ2กำลังลบ t ส่วน 20 1ลบ 3.5 ส่วน 4 ก็เป็น 0.5 ส่วน 4 ใช่ไหมซึ่ง 0.5 ส่วน 4 คือ1ส่วน 2 ส่วนด้วย 4 ก็เป็น1ส่วน 8 นะครับ2กำลังอะไรได้1ส่วน 8 ก็คือ2กำลังลบ3นะครับเพราะฉะนั้น t เป็นเท่าไหร่ลูก t ก็เป็น 60 นาทีนั่นเองนะเพราะงั้นสรุปข้อนี้ตอบอะไรเขาถามว่าระยะเวลาในการชาร์จตัวเก็บประจุที่ 2 มากกว่าที่1เนี่ย ครั้งที่ 2 มากกว่าครั้งที่ 1 กี่นาทีก็แค่มาทำอะไรกันลบกันถูกไหมก็คือตอบว่าเป็น60ลบ20ก็เป็น40นาทีนั่นเองนะครับเป็นคำตอบของข้อนี้ อ่ะก็เป็นไงง่ายไหมจริงๆเนี่ยถ้าเราก็กล้าอ่านโจทย์มันเป็นโจทย์แจกแต้มมากเลยนะถูกไหมอ่ะเราฟังพี่เนี่ยรู้สึกง่ายใช่ป่ะมันแค่ทำอะไรหรอมันแค่อ่านโจทย์แล้วก็แทนค่าไปสถานการณ์ในโจทย์เขาให้อะไรมาก็แทนค่าไปแทนค่าไปคิดเลขจบถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นเจอโจทย์ปัญหาแม้ว่ามันหน้าตาแปลกๆอย่าไปกลัวนะครับลองทำดูก่อนนะลองค่อยๆพยายามแกะดูจริงๆมันเป็นโจทย์ง่ายนะครับโอเคนะอ่ะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่ข้อต่อไปนะครับก็วันนี้สวัสดีครับ